เดี๋ยวมาดูการกอฟิล์ม ของทีมงานประหยัดผลภาพยนตร์นะครับ วันนี้มากอเองเลยนะครับ
รอเองเดี๋ยวมือขวา
<laughs> เจ้าของหน่วยกอเองนะครับวันนี้ นี่ มาดูวิธีการกอฟิล์มนะครับท่านผู้ชม
One two เฮ้เฮ้
นี่
ทดสอบสวัสดีครับ
อันนี้เรื่องต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ม้วนที่เท่าไหร่อะครับ
อ่าในม้วนหนึ่ง
อ๋อเราค่อยๆกอทีละม้วนทีละม้วนไล่ตั้งแต่ม้วนหนึ่งเลย
ทีละม้วน ครับ รอม้วนหนึ่งก่อน
เพิ่งจะได้เห็นจอประหยัดผลฉายระบบฟิล์มนะครับส่วนมากก็จะ เป็นเครื่องปั่นไฟอย่างเดียว วันนี้จอเจ็ดเมตรนะครับเป็นโครงกระดกนะครับ ลงตู้ไม่เยอะครับ ทีมงานประหยัดผลก็จะใช้ Music Sound
One two
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับการกอฟิล์ม ตอนนี้ผมรอเอาฟิล์มที่จะตัดแล้วนะครับ
two two
<laughs> รอเอาฟิล์มที่ พี่เขาจะตัดทิ้งนะครับ
สวัสดีครับเช็คสี่สี่เฮ้ ทดสอบสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
นู่นนะครับอีกจอหนึ่งจอเอ็น พี เอ็น นะครับของพี่หน่อยนะครับ
มาเลยมาหมุน
ก็กำลังทดสอบ แสงสีเสียงอยู่
ค่อยๆกอกันลง
สอนลูกรักบอกให้ยกลังเลยใช่ไหม One two two two
กระดก
two
ตอนนี้กำลังกอฟิล์มเรื่องต้มยำกุ้งภาคสองอยู่นะครับ
two
คืนนี้มาชมภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งนะครับ
หนึ่งสองสี่ สี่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 
พาท่านผู้ชมมาดูแบบใกล้ๆนะครับเกาะติดขอบจอกันเลยทีเดียว พี่เครื่องกอนี้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบกว่าปีได้ทั้งหมดครับ
โอ้ อันนี้เครื่องกอนี่ก็คือสามสิบกว่าปีแล้วนะครับท่านผู้ชม
แต่สมัยเริ่มเล่นแรก
เออ
ๆนานมาก
เมื่อก่อนมีเยอะไหมอย่างเนี้ยเครื่องกออย่างเงี้ย
มีสองชุด
มีสองชุดตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหม
ยังอยู่
สองตัว แล้วเครื่องฉายล่ะครับ
เครื่องฉายก็มีเป็นสิบชุดเลยอะ
มีเป็นสิบเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ตั้งแต่เตาถ่านสองแล้วก็เป็นเตาซีนอน เตาหลอด
อ๋อ ก็ยังเก็บไว้เลย
ยังอนุรักษ์อยู่
เป็นสิบสิบชุด
<laughs>
มันยังใช้งานได้อยู่ไหม
ใช้ได้หมด
โอ้โห แล้วถ้าเขาถามซื้อถามขายอะไรจะขายไหมเนี่ย
ก็ยังเก็บไว้อยู่
ยังเก็บไว้ยังอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิม
ครับ อนุรักษ์ไว้ครับ
หนังเยอะไหมซื้อไว้อะ
ก็ หนังมีไม่กี่เรื่องแต่เราเน้นเครื่องฉาย
เออเน้นเครื่องฉายเป็นหลัก
ครับ
หลักๆนี่เราทำอะไรกันบ้างอะครับ ของพี่เนี่ย
โอ้อาชีพผมไฟประดับ
ไฟประดับ
แต่ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อ
อืม
แล้วพอเราก็มาสร้างอุปกรณ์อุปกรณ์ฉายหนัง
เออ
ตั้งแต่สมัยสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
เออ
ครับแล้วก็ทำเรื่อยมาเรื่อยๆครับ
ก็ทำควบคู่กันไปทั้งหนังด้วย
แล้วก็ไฟประดับด้วย
ไฟประดับด้วยเครื่องปั่นด้วยว่างั้น
เครื่องปั่นด้วยครับผม
หนังที่จอใหญ่ๆสุดของพี่นี่ขนาดเท่าไหร่
ก็ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตรโอ้โห
ครับ ก็ใหญ่
ก็ใหญ่กว่าจอพี่อเนกอีกแล้วนั่นน่ะ
จ้ะจ้ะก็ใหญ่แต่นี่ว่าใหญ่ๆแล้วบ้านเราไม่ค่อยมีแล้ว
<laughs> มันลงไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่สมัยก่อนตู้ตั้งจอกระดกก็คือยังใช้จอใหญ่
อืม อืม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 
สมัยนี้มาเนื้อที่มันแคบลง
จอกระดกถ้าเป็นจอใหญ่ๆขนาดนั้นมันจะต้องใช้เสากี่เสาเลยเนี่ย
ก็หลายเสาแล้วก็ใช้รถเยอะ
เอ
ใช้รถหกล้อเยอะครับผม
อ เพราะว่าเหล็กมันก็ไม่ใช่ท่อนใหญ่ๆเนาะมันมันไม่งอมันไม่อะไรเหรอครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ต้องมีเสา
ครับ
ค้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราขึงผ้าจออ่ะมันไม่ไม่ไม่โค้งเหรอครับ
ครับ ไม่โค้งไม่โค้ง
เราต้องมีอะไร ช่อง PD PLUS นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดน้ำวนปทุมธานีนะครับอำเภอเมือง ตำบลบางเดื่อ วันนี้นะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นะครับ เราพาท่านผู้ชมมาดูหนัง
อ่านี่นะนี่ก็นี่
กลางแปลงนะครับ ประมาณ สิบสาม จอนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม เออ ลืมถามไป วันนี้เป็นงานอะไร
งานรับพัดยศตำแหน่งเจ้าอาวาส
อ
อ่าเลื่อนขั้นครับผม
ื ม วันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
งานรับพัดยศเจ้าวาด
ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
โอเคนะครับ
หนังผมก็ฉายหมดไม่ได้ฉาย